สวัสดีค่ะ มาสนุกและได้สาระกันเช่นเคยกับดิฉัน ปรีนาภา ในรายการตะลุยแดนวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุพัฒน์ เหล่าพัฒนเกษมครับ ชั้นป.5 ครับ
คนต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจารุวิมลนิชชั้นป.6 ครับ
ค่ะ กติกาในรายการของเราก็มี 3 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าใครตอบถูกได้มากกว่า คนนั้นคือผู้ชนะค่ะ น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปพบกับอาร์ต ไซและดร.จีกันดีกว่าค่ะ
อาร์ตว่าไงเรื่องที่ทรายชวนอาร์ตมาเที่ยวที่บ้านน่ะ อ๋อ ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านทรายแล้วละ แล้วเจอกันนะทราย มาแล้วจ้า อาร์ตมาเหนื่อยๆเดี๋ยวจะหาอะไรให้ทานก่อนนะ พอดีคุณแม่ไปซื้อของยังไม่กลับ จะทำอะไรดีนะ ทำเยลลี่ดีกว่า ทรายทำเป็นด้วยเหรอ ทำได้สิจ๊ะ ถ้าจะพูดให้เป็นวิทยาศาสตร์อะการทำเยลลี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสาร เพราะสารในธรรมชาติมีมากมายหลายชนิด แต่จะปรากฏอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่ง คือของแข็ง ของเหลว หรือแก๊ส สารทั้ง3สถานะสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้3รูปแบบ คือ 1. การเปลี่ยนแปลงของสถานะ 2. การละลาย 3. การเกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วการทำเยลลี่เนี่ยอยู่ในรูปแบบไหนนะ ก็เป็นการเปลี่ยนสถานะไง ที่อุณหภูมิและความดันปกติ สารชนิดหนึ่งจะดำรงอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งได้เพียงสถานะเดียวเท่านั้น แต่ถ้าอุณหภูมิหรือความดันเปลี่ยนไป อาจมีผลทำให้สารบางชนิดเปลี่ยนสถานะได้ เช่น การเปลี่ยนสถานะของน้ำ แล้วอย่างเทียนไขที่มีลักษณะแบบนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสถานะเหมือนกันใช่ไหมะ ใช่แล้วล่ะอาร์ต เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว เทียนไขมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อได้รับความร้อนจะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมเหลว และเมื่อเทียนไขที่หลอมเหลวเย็นลง จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งเหมือนเดิม การเพิ่มหรือลดอุณหภูมิของสารจนถึงระดับหนึ่งทำให้สารเปลี่ยนสถานะ และทำให้รูปร่างของสารเปลี่ยนแปลงไป แต่สามารถทำให้กลับไปเป็นสถานะเดิมได้ แล้วลูกเหม็นที่อยู่ในห้องน้ำหรือตู้เสื้อผ้าเนี่ย ก็เป็นสารที่มีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอ โดยไม่ผ่านสถานะของเหลวใช่ไหมะ ใช่แล้วจ้ะ การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สโดยตรง เราเรียกว่าการระเหิด เช่น ลูกเหม็น ก้อนดับกลิ่น การบูน จากก้อนที่มีขนาดปกติ เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดการระเหิดเหลือก้อนเล็กลง จนหมดไปในที่สุด แล้วที่เมื่อกี้เนี้ยทรายนำน้ำหวานเติมลงไป เป็นการเปลี่ยนแปลงสารแบบไหนเหรอทราย อ๋อ เป็นการละลายจ้ะ แต่เราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ เอ๊ะลองถามดรจีดีกว่านะอาร์ต
สวัสดีจ้ะ อ้าว วันนี้อยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยเหรอฮะ อาร์ตทราย
ครับ พอดีผมมาเที่ยวบ้านทรายนะครับ พอดีเราอยากรู้เรื่องการละลายนะคะด็อกเตอร์ การละลายคืออะไรเหรอคะ
การละลายก็คือ กระบวนการเกิดสารละลาย ซึ่งเกิดจากสารชนิดหนึ่ง กระจายอยู่ในสารอีกชนิดหนึ่ง สารละลายมีได้ทั้ง3สถานะคือ ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊ส และสารละลายยังแบ่งออกได้เป็น2ชนิดคือ 1. สารเนื้อเดียว 2. สารเนื้อผสม
สารเนื้อเดียวกันเป็นยังไงเหรอครับด็อกเตอร์
แหม อธิบายอาจไม่เห็นภาพนะ มานี่ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะพาไปห้องทดลองของด็อกเตอร์กันเลยดีกว่า แล้วจะอธิบายให้ฟัง สารเนื้อเดียวเกิดจากการที่สารผสมกันแล้ว รวมเข้ากันทุกส่วน ไม่อาจบอกได้ว่าส่วนใดเป็นสารอะไร และเมื่อนำสารผสมนี้ไปทดสอบสมบัติต่างๆ จะแสดงสมบัติเหมือนกันทุกส่วน เช่น การที่เราเอาเกลือผสมน้ำได้เป็นน้ำเกลือนี่ยังไงล่ะจ๊ะ หรือในกรณีที่เป็นของแข็งละลายในของแข็งก็อย่างเช่น ทองเหลืองเกิดจากสังกะสีละลายในทองแดง
ถ้าอย่างนั้นเราเอาน้ำตาลผสมกับน้ำก็จะได้น้ำหวานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
แล้วสารเนื้อผสมล่ะครับด็อกเตอร์ มันแตกต่างจากสารเนื้อเดียวกันยังไงครับ
สารเนื้อผสมคือสารที่ผสมกันแล้วไม่รวมเข้าด้วยกันทุกส่วน บางส่วนยังมองเห็นเป็นสารเดิมเช่น ลอดช่องน้ำกะทิ น้ำส้มพริกดอง สำหรับสารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็งหรืออนุภาคที่มีขนาดเล็กกระจายอยู่ในของเหลวเรียกว่าสารแขวนลอย เช่น น้ำคลอง น้ำโคลน ยาธาตุ เพราะเราจะเห็นว่า ยาธาตุเมื่อเราวางไว้เฉยๆ น้ำของยาธาตุจะมีลักษณะใส แต่เมื่อเราเขย่าขวดตะกอนจะฟุ้งขึ้นมาผสมกันจนมีลักษณะขุ่น
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง สารเปลี่ยนสถานะหรือเกิดการละลาย ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สารแต่ละชนิดก็ยังคงเป็นสารเดิมอยู่ และจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่บ้างไหมคะด็อกเตอร์
มีสิ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะพาไปดู และนี่สารสีขาว เมื่อเผาแล้วเปลี่ยนเป็นสารสีดำซึ่งก็คือคาร์บอน เป็นสารใหม่ที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือเรียกว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมียังไงล่ะ
นอกจากน้ำตาลแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีครับ
มีหลายอย่างเลยล่ะการเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดตะกอนได้ด้วยเช่น การเป่าลมหายใจลงในน้ำปูนใสจะทำให้เกิดตะกอนโดยเราจะสังเกตได้ว่าน้ำปูนใสจะมีลักษณะขุ่น เดี๋ยวเจอกันนะเด็กๆ
ครับด็อกเตอร์
ล่ะคะ
ข้อ 3 แบบผสมครับ เพราะต้องมีส่วนประกอบของอย่างอื่นมารวมกันครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะ ว่าคำตอบจะคืออะไร เพราะฉะนั้นเราไปพบกับดร.จีกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณปรีนาภา พบกับผมดร.จีอีกแล้วนะครับในคำถามข้อแรกที่ว่าน้ำเชื่อมน้ำปลาแอลกอฮอล์เช็ดแผลและน้ำยาล้างจานจัดเป็นสารชนิดใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 2 สารเนื้อเดียวครับ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าสารเนื้อเดียวเกิดจากการที่สารผสมกันแล้วรวมเข้ากันทุกส่วนไม่อาจบอกได้ว่าส่วนใดเป็นสารอะไร และเมื่อนำสารนี้ไปทดสอบสมบัติต่างๆดูก็จะแสดงสมบัติเหมือนกันทุกส่วน เป็นยังไงบ้างล่ะครับมีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย
ก็ทราบคำตอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 น้องตุงได้ 1 คะแนนค่ะ ข้อแรกอาจจะยังตื่นเต้นกันไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปพักชมเกร็ดเล็กๆน้อยๆกับดร.จีกันดีกว่าค่ะ
เราจะมาพูดกันต่อในเรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีกันนะครับ ถ้าเราทำการทดลองตักจุนสีใส่ลงในหลอดทดลองที่มีน้ำอยู่แล้วคนให้ละลาย ต่อมาให้แบ่งสารละลายเป็น2หลอดเท่าๆกัน แล้วหยดสารละลายแอมโมเนียหอมลงในหลอดที่2จะสังเกตเห็นว่าหลอดที่2ที่เราหยดสารละลายแอมโมเนียลงไปนั้นจะเกิดตะกอนสีน้ำเงินเข้มขึ้น ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาเคมียังไงล่ะครับ ตอนนี้ด็อกเตอร์รู้สึกคอแห้งแล้วขออนุญาตไปพักดื่มน้ำก่อนนะครับแต่เรายังมีเรื่องการเกิดสารใหม่อีกนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ขอบคุณดร.จีมากค่ะ ตอนนี้น้องๆคงหายตื่นเต้นกันแล้วนะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันต่อกับคำถามข้อที่2กันดีกว่าค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าเรานำปุ๋ยแอมโมเนีย และปูนขาวผสมเข้าด้วยกัน จะเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไร ข้อ 1 มีกลิ่นฉุนเกิดขึ้น ข้อ 2 สีของสารเปลี่ยนไป ข้อ 3 ปริมาณสารเพิ่มขึ้น เราไปฟังคำตอบจากน้องปั้นดีกว่านะคะ ว่าน้องปั้นจะตอบถูกหรือเปล่า
ตอบข้อ 2 ครับ สีของสารเปลี่ยนไป เพราะสีของปูนขาวเป็นสีใส จึงทำให้สีของปุ๋ยแอมโมเนียเปลี่ยนสีครับ
ค่ะ แล้วน้องตุ้งล่ะคะ
ข้อ3ครับ สารเพิ่มขึ้น เมื่อนำสารบวกสารก็จะได้สารที่มากขึ้นครับ
ค่ะคำตอบของน้องๆดูเหมือนจะมีเหตุผลกันมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปฟังคำเฉลยจากดร.จีดีกว่าค่ะ
ถ้าเรานำปุ๋ยแอมโมเนียกับปูนขาวผสมเข้าด้วยกัน จะเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไร ข้อที่ 2 นี้ใครตอบอะไรกันบ้างครับ แต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 1 จะมีกลิ่นฉุนเกิดขึ้น เพราะการผสมสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปเข้าด้วยกัน อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีและได้สารใหม่ ซึ่งมีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิม ในคำถามข้อ 2 ตอบว่าทำให้เกิดกลิ่น มีกลิ่นฉุนเกิดขึ้น นอกจากนี้ที่ก้นบีกเกอร์จะเย็นลง และอาจมีหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 มีกลิ่นฉุนเกิดขึ้นค่ะ น่าเสียดายจังเลยไม่มีใครตอบถูกเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปฟังสรุปคะแนนกันนะคะ น้องตุ้งมี 1 คะแนน น้องปั้นไม่มีคะแนนเลย ไม่ต้องเสียดายไปนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีก1ข้อ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ และข้อสุดท้ายนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของน้องๆหลายๆคนค่ะ เพราะคือช่วงท้าให้ลองค่ะ คำถามข้อสุดท้ายมีอยู่ว่า ถ้าเรารินน้ำส้มสายชูลงไปในขวดปากแคบสูง 2 เซนติเมตรนะคะ และตักผงฟู 2 ช้อนใส่ลงไปในลูกโป่ง แล้วนำลูกโป่งไปครอบที่ปากขวด โดยที่ยังไม่ให้ผงฟูตกลงไปนะคะ หลังจากนั้นยกลูกโป่งให้ผงฟูตกลงไป น้องๆคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นคะ ข้อ 1 สีของน้ำส้มสายชูเปลี่ยนไป ข้อ 2 ลูกโป่งพองเนื่องจากเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อ 3 ลูกโป่งไม่พอง แต่มีควันลอยขึ้นค่ะ น้องตุ้งตอบว่าอะไรคะ
ข้อ 2 ครับ ลูกโป่งพองขึ้น เพราะเมื่อนำสองอย่างมาผสมกัน สามารถเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นได้ครับ
แล้วน้องปั้นล่ะคะ
ตอบข้อ 2 ครับ ลูกโป่งพองขึ้น เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปบรรจุในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งพองขึ้นครับ
โห ตอบข้อ 2 เหมือนกันเลย แล้วคะแนนใครจะได้ไปล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราไปฟังคำตอบจากดร.จีดีกว่าค่ะ
ครับและคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้นะครับก็คือข้อ 2 ครับ เด็กๆออกมาดูการทดลองกันเร็ว <laughs> ครับเริ่มจากเทน้ำส้มสายชูนะครับลงขวดปากแคบนะครับที่ความสูงประมาณ2 เซนติเมตรนะครับ อย่างนั้นแหละครับ <laughs> ดีมากครับมืออย่าสั่นสิครับ <laughs> ใจเย็นๆครับหลังจากนั้นก็ตักผงฟูด้วยช้อนเบอร์2นะครับใส่ลงในลูกโป่งนะครับ2ช้อนนะครับ อย่างนั้นแหละครับปาดเรียบๆก่อนนะครับ หลังจากเทผงฟูลงไปแล้วนะครับก็นำไปครอบที่ปากขวดนะครับระวังอย่าให้ผงฟูตกลงไปนะครับ ครับอย่างนั้นแหละครับดีมากครับหลังจากพร้อมแล้วเราจึงค่อยเทผงฟูจากลูกโป่งลงไปในขวดนะครับ ตื่นเต้นไหมครับเด็กๆ <laughs> เป็นยังไงมั่งครับโอ้ยปล่อยมือสิครับ สังเกตให้ดีนะครับว่าลูกโป่งเริ่มพองขึ้นนะครับโดยสารที่ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างน้ำส้มสายชูกับผงฟูนะครับ <laughs> แม่เป็นไงมั่งครับเด็กๆตอบกันถูกบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ค่ะ ตอบถูกทั้งคู่เลย ดีใจด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคะแนนก็คือ น้องตุ้งมี 2 คะแนน น้องปั้นมี 1 คะแนน น้องตุ้งเป็นผู้ชนะค่ะ และของรางวัลจะเป็นของใครไม่ได้นอกจากน้องตุงค่ะ ของรางวัลอันนี้ให้น้องปั้นค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ตอนนี้อาร์ต ไซและดรจีกำลังรอเราอยู่ค่ะ ไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
คือกระบวนการเกิดสารละลาย ซึ่งเกิดจากสารชนิดหนึ่ง กระจายอยู่ในสารอีกชนิดหนึ่ง 6. สารเนื้อเดียว เกิดจากการที่สารผสมกันแล้ว รวมเข้ากันทุกส่วน ไม่อาจบอกได้ว่าส่วนใดเป็นสารอะไร 7. สารเนื้อผสม คือสารที่ผสมกันแล้วไม่รวมเข้าด้วยกันทุกส่วน บางส่วนยังมองเห็นเป็นสารเดิม 8. สารแขวนลอย คือสารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็ง หรืออนุภาคที่มีขนาดเล็กกระจายอยู่ในของเหลว 9. การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือการเกิดปฏิกิริยาเคมี สังเกตได้ดังนี้ 1. เกิดตะกอนเช่น การเป่าลมหายใจลงในน้ำปูนใส จะเกิดตะกอนสีขาวขุ่น 2. เกิดแก๊ส เช่น การใส่ผงฟูลงในน้ำส้มสายชู จะเกิดฟองฟู่ขึ้น 3. สีของสารเปลี่ยนไป เช่น เมื่อหยดสารละลายแอมโมเนียหอมไม่มีสี ลงในสารละลายจุนสีสีฟ้า จะเกิดตะกอนสีน้ำเงินเข้ม 4. มีกลิ่นเกิดขึ้น เช่น การผสมปุ๋ยแอมโมเนียกับปูนขาวเข้าด้วยกัน จะมีกลิ่นฉุนเกิดขึ้น นอกจากนี้ที่ก้นบีกเกอร์จะเย็นลง อาจมีหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่ด้วยนะครับ ครบครันสาระเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นอะไรนั้นขออุบอิบไว้ก่อนเอาไว้ให้ติดตามกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
ในวันนี้เราก็ได้สาระและความบันเทิงกันครบถ้วนกันแล้วนะคะ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารค่ะ และเห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดค่ะสำหรับตอนหน้าจะเป็นอะไรพี่อุบไว้ก่อนนะคะ แต่สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ